นิทานเรื่อง กวางน้อยกับสายน้ำ กาลครั้งหนึ่งในป่าลึก มีกวางน้อยชื่อจันเจ้า ที่ชอบเดินเล่นไปตามลำธาร วันหนึ่ง ขณะที่จันเจ้ากำลังดื่มน้ำ เขาเห็นสายน้ำกำลังไหลแรง เพราะฝนตกหนัก จู่ๆก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากอีกฟากหนึ่งของลำธาร จันเจ้าหันไปมองและเห็นกระต่ายน้อยติดอยู่ในกิ่งไม้กลางลำธาร กระต่ายน้อยกลัวจนตัวสั่น จันเจ้ารู้ว่าถ้าปล่อยให้เวลาผ่านไป สายน้ำจะยิ่งพัดแรงขึ้น และกระต่ายอาจถูกพัดไป จันเจ้าคิดหาทางช่วยกระต่าย เขาใช้ความฉลาดหาไม้ยาวๆ และเดินลุยน้ำไปอย่างระมัดระวัง เขายื่นไม้ให้กระต่ายจับ และค่อยๆพากระต่ายขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัย กระต่ายน้อยขอบคุณจันเจ้าอย่างสุดซึ้ง และบอกว่า ถ้าไม่ได้เธอ ฉันคงไม่รอดแน่ ตั้งแต่วันนั้น จันเจ้ากลายเป็นเพื่อนกับกระต่าย และสัตว์อื่นๆในป่าก็เริ่มชื่นชมในความกล้าหาญและความใจดีของเขา ทุกตัวต่างรู้ว่าไม่ใช่แค่พละกำลังที่สำคัญ แต่การใช้ความคิดและช่วยเหลือกันทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าหาญและความฉลาดในการแก้ไขปัญหา จะช่วยให้เราสามารถช่วยเหลือผู้อื่น แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก